สวัสดีค่ะทุกๆคน ก่อนที่จะมาเข้าเรื่องภาษาอังกฤษของโบนะคะโบเอาหนังสือมาให้ดู หนังสือเล่มแรกของโบก็คือเขียนเกี่ยวกับเทคนิคของโบเองนะคะ ที่โบใช้สอนทุกๆคนในการพูดภาษาอังกฤษเนี่ยนะ เป็นเทคนิคนะคะ ไม่มีบทเรียนไม่มีประโยคภาษาอังกฤษใดๆ เป็นเทคนิคล้วนๆเลยนะคะ เล่มนี้เนี่ยโบก็มีขายได้บ้างนะคะ ขายออนไลน์อยู่นะคะ เป็นภาพวาดด้วยฝีมือโบเองนะคะแล้วก็เป็นคำอธิบายภาษาไทยว่าทำอะไรแบบไหนในนี้นะคะ ถ้าสนใจจะซื้อก็เข้าไปที่เว็บ lulu dot com นะคะ ส่งทั่วโลกนะ ทั่วโลก มียันนะมียกเว้นบางประเทศ แต่ว่าส่วนใหญ่แล้วส่งนะคะ คุณซื้อได้จากเว็บเลยนะคะ สั่งซื้อจากเว็บไม่ได้นะ เพราะไม่มีสต็อกนะคะ มีแค่เก็บไว้ดูสองเล่มนี้นะคะ แล้ววันนี้เนี่ยโบก็มีหนังสืออีกเล่มนึง เพิ่งจะออกสดๆร้อนๆ หนังสือเล่มแรกของโบ๊ทนี่ออกตั้งแต่ปี สองพันสิบแปด ปีนี้ สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะ เป็นหนังสือวาดภาพภาพวาดของโบ๊ทเองนะคะ อันนี้ไม่ได้เกี่ยวกับหนังสือภาษาอังกฤษใดๆ แต่ว่าเอามาให้ดูด้วยเผื่อใครสนใจนะคะ โบ๊ทเนี่ยอยากวาดการ์ตูนเป็นมาตั้งแต่วัยรุ่นแล้วอะแต่โบ๊ทก็ไม่มีพรสวรรค์เลย มีแต่พรแสวงจนกระทั่งโบ๊ทได้เรียนนะคะ ได้เรียนที่อเมริกานี่แหละ ก็เลยได้วาดแล้วก็ทำหนังสือเล่มนี้ขึ้นมาเพื่อเป็นกำลังใจให้กับใครที่อยากจะวาดแล้วก็ไม่รู้จะวาดยังไงให้ได้ดีไม่พอใจโบ๊ทวาดได้คุณก็วาดได้แหละ คุณก็ใช้เวลาให้กับตัวเองหน่อยนะคะโบ๊ทก็ใช้พวกแอปฟรีต่างๆนะคะ แล้วก็ใช้เว็บ Illustrator นะคะ สนใจก็ไปอุดหนุนกันได้นะคะ คราวนี้มาถึงเรื่องของเราในการฝึกภาษาอังกฤษนะคะโบ๊ทได้ให้นักเรียนของโบ๊ทเนี่ยอ่านนะคะ เน้นการอ่านเป็นส่วนใหญ่ในการฝึกของโบ๊ทเนี่ยนะ ที่โบ๊ทสอนเขาเนี่ย เสียเงินนะ เสียเงิน <laughs> เสียไม่แพง สอบถามมาได้ถ้าอยากเรียนเสียไม่แพงนะคะ อาจจะเป็นการเรียนกับเพื่อน หรือเรียนคนเดียวก็ขึ้นอยู่กับว่าเวลาที่เราสะดวกตรงกันนะคะ โบ๊ทให้อ่าน อ่านคุณจะต้องอ่านทุกครั้ง แล้วคุณได้การอ้าปากฝึกพูดไง แล้วพอคุณอ่านดีไม่ดีโบ๊ทก็จะคอมเมนต์ให้คุณ พออ่านแล้วเนี่ยโบ๊ทก็จะให้คุณคิด ก็มีการสรุปเรื่องที่อ่านเป็นยังไง แล้วก็คิดตั้งคำถามมาซิ หรือใดๆโบ๊ทก็จะพิจารณาตามความสามารถในขณะนั้นๆของนักเรียนแต่ละคน เพราะว่านักเรียนของโบ๊ทอ่ะเขามีพื้นฐานไม่เท่ากัน แล้วก็มีความเข้าใจช้าเร็วไม่เท่ากัน แล้วก็มีปัญหาในการที่จะฝึกออกเสียงไม่ได้ พูดยัง ไม่ค่อยดีหรือคิดตามเรื่องยังไม่ได้หรือใดๆอย่างเงี้ยโบ๊ทก็จะพิจารณาตามแต่ละคนไปนะคะ นี่คือวิธีที่โบ๊ทฝึกโบ๊ทจะไม่เน้นเรื่อง grammar เลย แต่จะให้พื้นฐาน grammar สำหรับคนที่ไม่รู้ คือให้พื้นฐานพื้นฐานจริงๆเลยอ่ะพื้นจริงๆ อย่างน้อยก็ต้องต้องรู้ tense วันนี้พรุ่งนี้เมื่อวาน ก็แค่นี้ส่วนใหญ่วันนี้พรุ่งนี้เมื่อวานหรือกำลังทำอยู่ตอนนี้อย่างเงี้ยหรือทำต่อเนื่องเล็กน้อยแค่นั้น แล้วก็รู้จักประธาน รู้จักกริยา รู้จักกรรม รู้จักว่ากริยาต้องใช้กับประธานตัวนี้แบบไหนอย่างเงี้ยค่ะ พื้นฐานเท่านั้นจริงๆนะคะ เพราะคุณได้พวกนี้แล้วเนี่ยคุณก็สามารถที่จะพูดได้ ในการอ่านเนี่ยเอาไปใช้ตอนพูดในชีวิตจริงได้ยังไง เวลาอ่านคุณก็ต้องรู้คำศัพท์ คุณก็ต้องเห็นประโยคในเรื่องราวพวกนี้ไง แล้วเราก็เอามาประยุกต์ใช้ ใครที่ไม่ชอบแนวนี้ก็จะคุยกัน ถ้าคุณอยากได้ประโยคสำเร็จรูปเลยว่าจะพูดอย่างนี้ จะต้องใช้ประโยคแบบไหนบัวก็จะทำให้ แต่บัวไม่เคยทำแบบนี้นะ ส่วนใหญ่แล้วคือให้นักเรียนอ่านอ่านอ่านแล้วเขาก็คิด เขาสนุกในเรื่องที่อ่าน แล้วเขาก็ได้คำศัพท์จากเรื่องที่อ่าน แล้วก็ได้ประโยค ที่จะต้องไปพูดจากเรื่องที่อ่านนี่แหละ แนะนำหนังสือของโบ๊ทด้วย แล้วก็วิธีที่โบ๊ทสอน ถ้าสนใจอยากจะเรียนกับป้าโอ๊ตนะคะ สอบถามได้ไปสอบถามที่ Facebook ก็ได้นะ มีเพจ ทุกอย่างลิงก์อยู่ในกล่องข้อความข้างล่างนะคะ เข้าไปสอบถามติดต่อได้นะคะ ไปแล้ว บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ อุดหนุน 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 ราคาอยากรู้เข้าไปดูในเว็บเลยนะคะ